สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางบอสบิ๊กนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์สู่ฟังเด้อครับ เว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ บอสบิ๊กโพสต์เดือด เตือนเรื่องลูก ส่วนแพรวพราวโพสต์ถาม FC ห้ามหมาไม่ให้เห่าทำยังไง ป๊าด แม่นเกิดอีหยังขึ้นน้อบัดทีนี้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผม ก็คือเริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นจากทางของโพสต์ของทางบอสบิ๊กก่อนนะครับพี่น้อง ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับสิได้มีการออกมาแชร์คลิปนะครับ เป็นทางคู่จิ้นนะครับของทางคุณแพรวพราวนะครับ ที่ได้มีการพูดถึงเรื่องลูกของทางบอสบิ๊กนั่นแหละครับพี่น้อง เพิ่นก็เว้าของเพิ่นนะครับ ปกตินั่นแหละครับ แต่ว่าบอสบิ๊กเพิ่นก็เลยออกมาโพสต์นะครับ แต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่ได้ระบุเด้อครับว่าโพสต์ถึงผู้ใด อาจสิบอกโดยรวมเลยก็ได้นะครับ บอสบิ๊กโพสต์แบบนี้ครับ ผ่านเฟซของทางคุณทิติวุฒิวารุณนะครับ เรื่องลูกๆของฉันก็ให้แต่พ่อแท้ๆเขาเว้าเด้อจ้านะครับ ผู้อื่นบ่มีสิทธิ์มาเว้าเด้อจ้า หยุดจ้า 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 พี่น้อง สามหยุดเลยนะครับพี่น้อง บอสบิ๊กออกมาโพสต์เลยว่านะครับ บ่ต้องมาเว้านะครับ คนอื่นบ่มีสิทธิ์ ให้พ่อแท้ๆเขาเป็นคนเว้าก็พอแล้ว ประมาณนี้พี่น้องนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับก็สิมีทางโพสต์นะครับของคุณแพรวพราว อันนี้ก็ต้องบอกเลยครับพี่น้อง เพิ่นโพสต์ของเพิ่นต่างหาก อันนี้สิบ่เกี่ยวกัน แต่ประเด็นมันสิอยู่ที่ FC นะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ ซึ่งคุณแพรวพราวนะครับ ลาวก็โพสต์แบบนี้ครับ ผ่านเฟซนะครับของทางคุณพัฒนันท์ ทศรักษานะครับ อาจสิมีคนไปว่าหรือไปอีหยังลาวหรือเปล่าพี่น้อง ลาวเลยโพสต์นะครับ โพสต์ว่า ห้ามหมาไม่ให้เห่านะครับ กับระหว่างเดินหนีไม่สนใจ บ้าบ้าบ้านะครับ บ้าบ้าบ้านะครับ เดินหนีไม่สนใจ อะไรง่ายกว่ากันนะครับ อันนี้คุณแพรวพราวโพสต์ถาม ระหว่างว่าไปห้ามให้หมาบ่ให้เห่า กับระหว่างเดินหนีหมา อันใดสิง่ายกว่ากันนะครับ หลังจากนั้นครับพี่น้อง มี FC เข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่มันสิมีบางคอมเมนต์ที่กลับมาแซะนะครับ เดี๋ยวผมอ่านสู่ฟังครับ ท่านแรก ท่านนี้บอกว่า จริงค่ะบอสแพรว คือไอดอลของพี่ที่จะเดินหนีหมาเห่า ให้มันเห่าจนคอแห้ง ให้มันเห่าจนลืมกินข้าวไปเลยจ้านะครับ อันนี้คือคอมเมนต์แรก แต่คอมเมนต์ต่อมาพี่น้อง ท่านนี้คอมเมนต์ว่า ให้มันเห่าเถอะแม่ มันเป็นเรื่องปกติของหมาหวงก้าง บ้าง ว่าซั่นพี่น้อง ขออภัยครับ มันเป็นเรื่องปกติของหมาหวงก้างนะครับ เห่าใบตองบ้างนะครับ มันเป็นชีวิตของมัน ถ้ามันไม่เห่าชีวิตมันคงไม่มีอะไรทำนะครับ แล้วมีคนมากดถูกใจกดไลค์นี่เยอะเลยครับพี่น้อง คอมเมนต์นี่นะครับ บอกว่าให้หมามันเห่าไปโลด มันเป็นเรื่องปกติของหมาหวงก้างบ้าง เห่าใบตองบ้าง ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ คันมันบ่ได้เห่า มันคือสิบ่มีอิหยังเฮ็ดนะครับ แล้วก็มี FC ท่านอื่นนะครับ มาคอมเมนต์บอกว่าถูกใจเม้นนี่นะครับ ถูกใจเม้นนี่ 555 ว่าซั่นพี่น้องนะครับ ตกลาวแน่เด้อครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ มีท่านนี้ก็มาคอมเมนต์นะครับว่า เออ เว้าดีนะครับ ท่านสุดท้ายท่านนี้ก็บอกว่า ชอบมากเลยคอมเมนต์นี้ ว่าซั่นครับ นะครับ คุณแพรวพราวนะครับ โพสต์ถามเรื่องหมาเห่าจะทำยังไงนะครับ ห้ามหมาไม่เห่าหรือว่าจะเดินหนีดีนะครับ ประมาณนี้ แต่ FC กลับมาคอมเมนต์ว่า หมาหวงก้างมันก็เป็นเรื่องปกติล่ะที่มันต้องเห่า เห่าใบตองแน่ หมาหวงก้างก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ประมาณนี้พี่น้อง แต่พี่ๆน้องๆฟังแล้วก็ลองวิเคราะห์พิจารณาเอาเด้อครับผมนะครับ ว่าเพิ่นหมายถึงผู้ใดนะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ